นี่เจ้าของเฮือนนะ เป็นกำลังใจให้เจ้าของเฮือนนะสู้ๆนะ ทำยาสูบนี่บ่ กราบสวัสดีสบายดี FC บ่าวน้อยสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวน้อยสิมาอัพคลิป ให้พี่น้องเบิ่งตอน ที่พายุเข้าเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะได้รับความเสียหายอย่างหนักหน่วงก็คือเมื่อคืนนี้ตอนประมาณ 9 โมงกลางคืนหรือว่า 3 ทุ่มเนาะพี่น้องพายุได้ถล่มมาแบบบ่ทันได้ตั้งโตเลยนะพี่น้องนะ ก็คือ เฮากำลังกินข้าวแลงเนาะเมื่อคืนนี้ตอน 9 โมงทีนี้พายุก็มาพอดี พากันปบลงมาอยู่กลางเนาะพี่น้องเนาะหุ้นไปอยู่ในหันในกองใหม่อยู่มองหันตอนนี้นะพี่น้องนะก็คือถ้าปบเมื่อคืนนี่ก็ปบกับเอื้อยกับแม่ใหญ่แล้วกับลูกชายกับป้าเนาะพี่น้องก็คือแบบว่ามันมาแห้งขนาดเลยนะท่านผู้ชมนะเฮารถมอเตอร์ไซค์เครื่องของกระจัดกระจายนี่ก็มาหลีอยู่มองนี้นะพี่น้องเนาะ นี่มาหลีอยู่มองนี้ นี่ มองนี้แล้วบ่หลีเนาะพี่น้อง ในไม้กล้องนี่แล้วก็มีแต่ขี้ไก่แต่ในวินาทีนั้นก็คือ เฮาบ่ได้คิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ในวินาทีนั้นเฮาก็ มีแต่ย่านกับย่านนะพี่น้องเฮาก็เลยต้องเอาหัวไปหมุนในกองไม้อยู่มองหันเพราะว่าลมมันมาทางพี่ มาทางหน้านี่มันมาทางนี้ มันพัดเข้ามาทางพี่โอ้โหคือบ่อยากสิเว้าครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ บ่าวน้อยก็สิย่างไปเฮ็ดเฮือนซอยไอ้พี่น้อง ที่ได้รับผลกระทบจากพายุ ตอนนี้สิย่างลัดธงแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศสิถ่ายต้นไม้ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายปานใดแห้งส่ำใดลมเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องซึ่งในบ้านก็ได้รับ ความเสียหายจากพายุ ลูกนี่ก็หลายหลังเติบเนาะพี่น้องแล้วก็บ้านอื่นแน่เนาะหมู่บ้านอื่นก็ได้รับหลายหลังอยู่ ลมมันพัด หลังคาเฮือนออกแล้วก็เล้าเขาต้นไม้ โอ้เสียหายหลายเติบเนาะพี่น้องกับบุญเฮือนบ่าวน้อยก็บ่ได้รับผลกระทบซึ่งตอนนี้บ่าวน้อยก็ สิย่างลัดธงพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกลางธงไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกลับกล่องหน้าให้เบิ่ง นี่นะพี่น้องนะสิย่างลัดธงไปทางพูน ไปบ้านน้อยพุ่นละอีกหมู่บ้านหนึง ไปเฮ็ดบ้านซอยพี่น้อง ว้าว เมื่อยพี่น้อง พู้น ย่างมาตั้งแต่พู้น แต่บ้านใหญ่พู้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนที่ไม้ล้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนะ คือแบบว่าหักกันแบบระดิ่งระนาดเลยนะพี่น้อง อันนี้ นี่เป็นต้นกะเลานะพี่น้องนะ นี่เนาะ เนี่ยพี่น้อง พู้น กลนเลย ต้นกะเลาบ่มีฮากแก้วเด้อพี่น้องเด้อ พู้น เฉพาะมันล้มเนาะ มันสิไปเป็นป่องเนาะ ล้มพี่น้อง พู้น มันสิมาแต่นาบ่าวน้อยพู้น ซึ่งตอนนี้บ่าวน้อยก็บ่ทันได้ออกไปยามเถียงนาอยู่เนาะ อันนี้เป็นกกสาดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เบิ่งลำต้นมันพู้น พู้น สามสี่ต้น เฉพาะแถวนี้กะบ่ต่ำกว่า 20 กว่าต้นเนาะพี่น้อง เฉพาะหม่องนี้นี่ เนี่ย พี้ ทางพี้ พู้น ทางพู้นพี่น้องพู้น บ่ต่ำกว่า 20 กว่าต้นแล้วเนาะ แล้วกะบ่รวมในบ้าน แล้วกะบ่รวมทางออกพู้น ทางออกทางถนนพู้น บ่าวน้อยเห็นมื้อเช้านี่กะประมาณ 50 ต้นขึ้นไปล่ะ แถวไฮ่นานี่เนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เพื่อเถียงไฮ่เถียงนาไปเบิดพี่น้อง เนี่ย อันนี้เป็นกกพันซี่เนาะ บ่มีฮากแก้วพี่น้อง ล้มเฉยเลย อู้ พู้น ว้าว ฮ้อนหลายพี่น้อง ย่างลัดท่งเนาะ บ่ได้ขี่รถ เพราะว่าอยากถ่ายบรรยากาศตอนย่างลัดท่ง แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งตอนที่ลมเฮ็ดไม้ที่มันหักไปแล้วนะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะ สาดนะพี่น้อง คือแบบว่าเสียหายหลายต้นนะ ไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่นะพี่น้องนะ พู้น เนี่ย หักปลายเลยนะพี่น้อง เนี่ย คือแบบว่าเสียหายอย่างหนักหน่วงเลยนะพี่น้องนะ มีแต่ไม้งามๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวความยาวก็ 25 ถึง 30 เมตรพู้นละ แต่ละต้น เนี่ย ก็คือเฮ็ดเฮือนได้เป็นหลังเป็นหลังล่ะ แต่มันก็โกนแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เฮ็ดเฮือนได้อยู่แคบเอา เนี่ย พู้น แม่นเบิดเลยพู้น ฮ้อนพี่น้อง เฮ้ย ก็คือบ่อยากสิเว้าเลยนะ ย่างลัดท่งมา แต่ก็มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้บ่าวน้อยปลูกมันแฮงฮ้อนกว่านี้เด้พี่น้อง ฮ้อนจนเฮ็ดเวียกบ่ได้ แต่ก็อดทนสู้ต่อไป มื้อนี้ยังบ่ฮ้อนปานใดเนาะ เบิ่งเหงื่อ ไป เดี๋ยวเฮาไปพ้อกัน บัดบ่าวน้อยย่างฮอดเฮือนที่ได้รับผลกระทบจากพายุเนาะ ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไปพ้อกันอยู่ทางหน้าพู้นล่ะ นี่นะพี่น้อง เหื่อไหลไคลย้อยแล้วนะ แต่ละคนนะ ก็คือขุดตีนเสาลงแล้วก็กระดิกเฮือนทางหลังขึ้นใหม่เนาะ เพราะว่ามันตกลง นี่มันสิตกลงแต่ตีนเสาเนาะพี่น้อง ตัวนี้บ่ทันได้ใส่เนาะตัวนี้ แต่ตัวนี้ใส่ไปแล้ว คือขุดตีนเสาลงแล้วก็เอากระดิกมาใส่แล้วก็กระดิกขึ้น แล้วก็คอยใส่ไปทีละต้นทีละต้นนี่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมันสิเป็นแบบนี้ นี่ นี่ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้ กระดิกขึ้นทีละข้างทีละต้นทีละต้น ต้นนี้ก็กระดิกค้ำไว้แล้วก็เอาตีนเสาตัวนั้นมาใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันตกลงแต่ตีนเสา ตกเบิดหลังเลยเนาะ ซึ่งก็เฮ็ดไปแล้วมื้อเช้านี้ ทางนี้ก็แล้ว ทางพู้นก็แล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณ 3-4 ต้นเนาะพี่น้อง ก็สิพักกินข้าวเที่ยงเนาะ เป็นจั่งใดเฮ้ย เหงื่อไหลไคลย้อย
โอ้ย
<laughs> โอ้ย โอ้ เพีย ป๊าด คือขยันแท้เพีย
กินยาขยัน 4 เม็ด
ว้าว โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดเวียกนำอ้ายน้องกันเนาะ
เอามือเขาไหมแหละ
เรียบร้อย บาดนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ นี่คือสร้างแล้วนี่ โอ้ สำเร็จบ่บาดนี้
โอ้
ตื่นเจ้าของเว้ย
ตื่นเจ้าของว่าซั่น
อยู่ไฮ่นะ
<laughs> ก็คือประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะ พู้นทางทีมงานเฮา ยังแต่หลังคาเนาะ เดี๋ยวเฮาใส่ตีนเสาเป็นที่เรียบร้อย สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหลังคาเนาะ ตอนมันออก พู้น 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 สิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเฮือนพู้นละ ซึ่งตอนนี้กะสำเร็จแล้ว ใส่ตีนเสา ยกขึ้นตีนเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะพี่น้องนะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ พู้น เหลือแต่หลังคา เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพู้นละ ไป ขึ้นไปเบิ่งหลังคากันไป นี่นะทุกคน นี่หลังคาที่ลมเอาไปเนาะพี่น้องเนาะ เพีย เบิดเลยพี่น้อง พู้น ฮูปพระกงพระแก้วอยู่หั่น พู้นหลังคาพี่น้อง หลังคานี่ ซึ่งมันไปตกอยู่พู้น อยู่ผีปราสาทพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ระยะทางกะจากนี่ไปพู้นกะ 2 กิโลเนาะ สองสามแผ่นมันไปตกอยู่พู้น อยู่ผีปราสาทพู้น ลมเอาไป แล้วกะอยู่กลางบ้านแน่ เดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อยู่กลางบ้านพู้น สี่ห้าแผ่นเนาะพี่น้อง หลังคา นี่หลังคาตัวนี้ อยู่กลางบ้านอีกสามสี่แผ่นอยู่หม่องหั่น ให้พอสมควรเนาะพี่น้อง จากพายุลูกนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ประกอบกันได้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหลือแต่หลังคาเนาะ ข้างล่างก็เริ่มแล้วแล้ว
เอาฮูเก่าเลย
ใกล้แล้วแล้วแต่ว่า
วางมัน อย่าตี อย่าเฝ้าตี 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 อย่าเฝ้าตี
โอ้โห โอเคเนาะพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปไว้กันเพียงส่ำนี้ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้ว บ่าวน้อยก็สิออกมานาไปเก็บสังกะสีของบ่าวน้อยอีกเนาะ อยู่เถียงนาพู้น ลมมันปลิวไป ตอนนี้สิออกกับพี่อ้าย ยืมรถเขาไปเนาะ ไป เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ บ๊ายบาย